สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำในส่วนของตัวเครื่องปั่นไฟ TAKARA นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำให้รู้จัก สอง ตัวนะครับสำหรับรุ่นแรกนะครับ TMV สี่พัน นะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องขนาด สาม กิโลวัตต์นะครับ สองร้อยสิบสอง ซีซี นะครับ รอบเครื่องอยู่ที่ สามพันหกร้อย รอบนะครับ มาพร้อมกับตัวเครื่องยนต์นะครับ ขนาด เจ็ด แรงม้านะครับ พร้อมความจุของถังน้ำมัน สิบห้า ลิตรนะครับ สามารถใช้งานต่อเนื่องได้ถึง สิบ ชั่วโมงนะครับสำหรับตัวใหญ่นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น TMV หกพันห้าร้อย นะครับ มาพร้อมขนาดของชุดเครื่องยนต์นะครับ ขนาด สิบห้า แรงม้านะครับ สี่ร้อยยี่สิบ ซีซี นะครับ สามพันหกร้อย รอบเช่นกันนะครับ มาพร้อมกับระบบของถังน้ำมันที่จุได้ถึง ยี่สิบห้า ลิตรนะครับ สามารถใช้งานต่อเนื่องได้ที่ เก้า ชั่วโมงนะครับ ทั้งสองรุ่นนะครับ ตัวสินค้าเนี่ยจะมีระบบการสตาร์ทเป็นระบบสตาร์ทสองแบบนะครับ คือสามารถสตาร์ทมือได้ด้วย แล้วก็ในขณะเดียวกันก็ยังมีระบบเป็น key start ซึ่งมาพร้อมกับชุดพวงกุญแจ แล้วก็ในส่วนของแบตเตอรี่พร้อมใช้งานนะครับ ตัวเครื่องนะครับสามารถใช้งานกับตัวน้ำมันแก๊สโซฮอล์นะครับ อี สิบ หรือน้ำมันแก๊สโซฮอล์ เก้าหนึ่งเก้าห้า เนี่ยได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าตัวเครื่องทั้งสองตัวเนี่ยเราใช้ในส่วนของตัวสายกันน้ำมันนะครับที่ผลิตจากโรงงาน เอ็น ซี อาร์ Rubber นะครับที่อยู่ในเมืองไทยนะครับของทางบริษัทเนี่ยบิวใส่เข้าไปนะครับทำให้สามารถใช้งานได้ทนทานมากขึ้นนะครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาลอง test ดูนะครับกับเครื่องตัวใหญ่นะครับ TMV หกพันห้าร้อย กับตัวตู้เชื่อมไฟฟ้านะครับ NASA ขนาด สองร้อยห้าสิบ นะครับแล้วก็ในส่วนของสว่านโรตารี่นะครับขนาด แปดร้อย วัตต์นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวหินเจียขนาด หกร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับแล้วเรามาดูแรงกันว่าเจ้าตัวใหญ่เนี่ยมันสามารถสู้แรงได้ขนาดไหนนะครับผม ครับขอต้อนรับกลับเข้าสู่ part สองนะครับ คราวนี้จะมาลองในส่วนของตัวเครื่องนะครับกับการทดสอบจริงนะครับสำหรับเจ้าตัวใหญ่ TMV หกพันห้าร้อย นะครับ ก่อนอื่นต้องขอบอกนี้ครับว่าสำหรับการซื้อนะครับตัวสินค้าของ TAKARA วันนี้นะครับ ก็จะได้รับในส่วนของ option การรับประกันนะครับ นานถึง สิบแปด เดือนนะครับสำหรับตัวเครื่องนะครับทำให้คุณผู้ใช้นะครับ สามารถมั่นใจในเรื่องของความทนทานนะครับ เพราะเรากล้ารับประกันนะครับ แล้วก็มีพร้อมในเรื่องของอะไหล่บริการนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาลองให้ทางพี่ช่างของเรานะครับ ทดสอบการใช้งานดูนะครับ
ครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบใช้จริงดูนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราลองกับตัว ตู้เชื่อมไฟฟ้านาซานะครับ ขนาด สองร้อยห้าสิบ แอมป์นะครับ โดยใช้ลวดขนาด สี่ มิลนะครับผม โอเคครับ อันนี้ใช้งานได้สบายๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองมาเปิดพร้อมกันทั้งหมดสามอย่างนะครับ จะมีสว่านแล้วก็มีหินเจียเพิ่มมาอีกสองตัวนะครับ เดี๋ยวเราลองมาเปิดพร้อมกันเลยนะครับ โอเค โอเคครับ อันนี้ก็ ทดสอบนะครับ โดยใช้เครื่องตัวเครื่องปั่นไฟตัวใหญ่นะครับ รุ่น TMV หกพันห้าร้อย นะครับ ผลการทดสอบก็คือสามารถใช้งานได้ทั้งสามสินสามตัวพร้อมกันนะครับ ทั้งตู้เชื่อม สองร้อยห้าสิบ แอมป์นะครับ สว่านสองขีดที่สิบหกนะครับ แล้วก็ตัวหินเจียไฟฟ้านะครับ ผมเราสามารถใช้งานพร้อมกันได้ถึงสามตัว นะครับ ขอบคุณครับ ครับ เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาลองตัว TMV สี่พัน นะครับ เราจะใช้งานกับตัวแท่นตัด NASA นะครับ ตัวนี้ สองพัน วัตต์นะครับ แล้วก็หินเจียเนี่ย หกร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับผม อ่า เดี๋ยวลองสว่านด้วยครับ สองขีดยี่สิบหกนะครับ ตัวนี้ แปดร้อย วัตต์นะครับ สามตัวพร้อมกันนะครับ ใช้งานได้สบายๆนะครับ ตัวนี้ ครับ ก็ตัวนี้นะครับ หลังจากการทดลองนะครับ ใช้พร้อมกันทั้งสามเครื่องนะครับ ใช้งานได้สบายๆเลยนะครับผม ยังไงก็ขอฝากสินค้าของ TAKARA นะครับ ทั้งสองรุ่นไว้ด้วยนะครับ TMV สี่พัน และ TMV หกพันห้าร้อย นะครับ เครื่องขนาด สาม กิโลวัตต์ และ ห้าจุดห้า กิโลวัตต์ครับ ขอบคุณครับ